เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเล็กซื้อนะครับคันนี้ 24,500 บาทนั่นเองไปครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ ประกับฝา P08 ด้วยเครื่อง D16A ครับดีวิ่งดีแน่นอนเกียร์ธรรมดา เข้านิ่มชิดๆนะครับ หัวฉีด K20 แรงๆเลย ใช้ E20 ได้นะครับแอร์เย็นภายในสวย เบาะแต่งครับเกียร์ธรรมดาครับครบทุกเกียร์มีดิฟฟี่ด้วย ห้องโดยสารสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด แอร์เย็นฉ่ำๆครับโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับราคาถูกๆ 24,500 บาทนั่นเองสุดคุ้มครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับซิ่งครับเที่ยวครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบายของแต่งมี เล่มเอกสารครบ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ